อืมมมมมสดมากจากร้านชิตเซนชาบูนะคะวันนี้จัดเต็มมากแฮปปี้สุดรมากินเี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู thank <laughs> you